ความสำเร็จคืออย่างและเขาจะไปสู่ความสำเร็จได้ยังไงวันนี้อาจารย์จะมาอธิบายเกี่ยวกับความสำเร็จเป็นอย่างและเขาจะไปสู่ความสำเร็จคือ,อยังไงหลายๆลคนคงสงสัยว่าการที่เขาจะฝึกฝนตนเองให้กลายเป็นดังเฮียนเก่งคงจะยากและมันจะยากกว่าหันทาว่าเฮาบุมีพรสวรรค์บางคนว่าว่าการที่จะเป็นดังเฮียนเก่งต้องมีพรสวรรค์ในการ เงียนวีซ่านั่นในการเข้าใจวีซ่านั่นแต่คามจริงแล้วมันบอกแม่เลยลูกศิษย์ของอาจารย์ประสบผลสําเร็จสี่งเรียนเก่งได้ได้คะแนนดีมีคุณสมบัติสิ่งนั่นมันบบได้แม่นผลสําเร็จสิ่งนั่นมันคือผลตอบรับหรือว่าผลตอบแทนที่ได้จากการฝึกฝนตนเองอย่างนันคำว่าประสบผลสําเร็จคือ การทุ่มเทหเหื่อเฮงในการศึกษาคน้นคว้าการทุ่มเทหเหื่อหฮงในการฝึกฝนล่อลองตนเองบิลเกตเคยว่าว่าความอดทนเป็นองค์ประกอบแห่งความสําเร็จ้าวาน้องเห็นคนอื่นประสบผลสําเร็จเห็นคนอื่นเฮียนเก่งเฮียนได้นั่นมันคือผลตอบแทนมันบบแม่นความสําเร็จแต่ความสาเร็จที่แท้จริงคือการฝึกฝนคือการอดนับอดนอนคือการ พยายามที่จะถอดถอนบนเรียนจากหนังสือจากตำราจากสิ่งที่ครูบาอาจารย์แนะนำ้าพวกนอกอยากจะเขียนเป็นอยากจะเขียนได้พวกนอกก็ต้องฝึกฝนล่อลอมตนเองฝึกฝนในสิ่งที่ตนเองคิดว่าตันเองเหตุได้เลือกคิดสิ่งนั้นแล้วจับบิก๊กจับปากกาจับปึ้งขึ้นมาอ่านแล้วแตง่งแล้วเขียนแล้วฝึกฝนทุกคนสามารถเหตุได้ทุกคนสามารถเป็นได้ยาจำกัดตนเอง ว่าสิ่งนี้บุญเม่นพรสวรรค์สิ่งนี้เขาเหตุบ่ได้ลองตั้งใจแล้วพยา,ายามให้ลายขึ้นแล้วพยายามใ้สิ่งที่เขายังบุทธันเคยเหตุย่าฝ้าวัดสินโดยคําว่าเข้าบุมีพรสวรรค์ในด้านนี้เขาบุมีควมหูควมสามารถในน้อนควมหูควมสามารถเข้าสามารถสร้างขึ้นเองได้จู่ในตัวของเขาเองฉะนั้นควมสําเร็จในนิยามของอาจารย์ คือการฝึกฝนตนเองอย่างนักนวงคือการอดทนพยายามสู่ซนผ่านพาต่ออุปสรรคต่อปัญหาต่อกับเรื่องเลา่าต่อกับบทเรียนที่จะต้องผ่านพบกที่จะต้องศึกษาค้านคั้วแต่ว่าสิ่งที่ได้หับคือผลตอบแทนผลตอบแทนเหงื่อแห้งของเฮางในการทุ่มเทในเวียบงานนั่นอาจารย์โบเส้อว่าคนใดที่ฝึกฝนหลอ่อลอมตนเองเพียงพอแล้ว จะเหตุบบได้ในสิ่งนี้บบมีทางนั่ที่มันอยากลงใส่โงนหินแต่ละมือแต่ละมืออยากลงไปย่ได้น้อยยดได้น้อย,อย,อยแต่ลายเดือนลายปีผ่านไปหินนั่นก็สามารถโกนได้คมหูมห้ของเข้ากระเซ้นกันเมื่อนี่เข้าโบได้มือหน้าเข้าพัฒน,นาได้น้อยนึงเมื่ออื่นเข้าพัฒน,นาได้น้อยนึงเมื่อเข้าพัฒน,นาขึ้นไปขึ้นไปเธอละเล็กเธอละหน่อยมันก็สามารถ เฮ็ดให้วิธีคิดเฮ็ดให้วิธีการของเขาเก้าไก่ในสิ่งนั้น,น,นได้ถ้าพวกน้องอยากได้รับผลตอบแทนหรืออยากจะได้รับผลตอบแทนอย่างลวงลายอย่างเพียงพอพวกน้องก็ต้องฝึกฝนตนเองอย่างลวงลายให้มันสมกับสิ่งที่พวกน้องต้องการถ้าฝึกฝนตนเองนักฝึกฝนตนเองลายมีวินัยลงมือเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอและผลประโยชน์หรือผลที่ตอบแทน มันก็จะยิ่งใหญ่คือสิ่งที่พวกน้องเห็บอีลอนมัสเคยเกล่าวไว้ว่าทุกวินาทีสำคัญที่สุดฉะนั้นพวกน้องตื่นขึ้นมาจงใส่ชีวิตให้คุ้มค่าในสิ่งที่ตนเองต้องการฝึกฝนมันรอรอมันขยันมันเพียรแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงเองโดยที่พวกน้องบอกหุ่นตัวสำหรับวิดีโอนี้กระจบไปทั้งนี้ก่อน ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เพื่อแบ่งปันให้กับคนอื่นที่กำลังขอถ้อยที่กำลังบ่มีแห้งบนดานใจในการศึกษาเอาเรียนแล้วพบกันวิดีโอหน้า